สวัสดีครับมาต่อกันใน part ที่ 9 กับเรื่องเซียวฮื่อยี้ดูเต็มๆได้ที่ Netflix นะ ไปต่อกันเลย กังเงนนึ่งเขาเอาตัวม่อยงก้าเนี่ยไว้เป็นตัวประกัน จังหวะนั้นพอดีว่ามีชายชุดดำ5คนเดินเข้ามา พร้อมกับกรงขังสัตว์เนี่ย5อัน พวกนั้นบอกว่าเราแค่มาจับหนู จากนั้นก็เป่านกหวีดแปลกๆ ปรากฏว่าหนูจากไหนไม่รู้มาเพียบเลยนะ มากันเป็นกองทัพเลย พวกเซียวฮื่อยี้ก็ตกใจนะกระโดดหลบกันใหญ่ ไอ้พวกหนูเนี่ยมันก็วิ่งเข้าไปแออัดกันในกรงไอ้5คนนั้นเสร็จงานมันก็กำลังจะไป แต่ว่ากังเงนึ่งตอนนี้ต้องเอาตัวรอด ก็เลยบอกว่าพวกท่านเนี่ยนอกจากหนูสนใจเงินสัก1 ล้านตำลึงหรือไม่
万两白银
แน่นอนว่าพวกนั้นสน กังเงนึ่งก็เลยบอกว่าถ้าพวกเซียวฮื่อยี้ยังอยู่เขาก็บอกไม่ได้หรอกว่าเงินเนี่ยอยู่ที่ไหน
这两位在此，
ก็คือมันจะยุให้ตีกันนั่นแหละ
不敢失望。
แล้วก็ได้ผลด้วย5คนนั้นก็เลยลงมือ เรื่องพลังฝีมือเนี่ยเซียวฮื่อยี้ตอนนี้สามารถสู้5คนนั้นได้สบาย แต่ว่ามันไม่สู้ตรงๆ มันใช้ค่ายกลหนูเซียวฮื่อยี้เพิ่งจะเคยเจออะไรแบบนี้นะเลยไม่รู้ว่าจะรับมือยังไง เพราะว่าในคัมภีร์ที่เรียนมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีสอนนะว่าถ้าเจอกองทัพหนูเนี่ยจะสู้ด้วยยังไง ส่วนไอ้จอมพนันเนี่ยมันก็ไม่ช่วยด้วยนะ เหมือนว่ามันจะรู้ว่านายของไอ้5คนเนี้ยเป็นใคร แล้วมันดูว่าจะไม่ค่อยอยากจะยุ่งด้วยสักเท่าไหร่ ไอ้5คนนั้นก็เลยเอาแส้ฟาดเข้ามา พอดีว่ามีคนมาช่วยเป็นฮวยบอกขวยนั่นเอง กังเงนึกเห็นฮวยบอกขวยมาช่วย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยท่าจะไม่ดีแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วแบบนี้ เขาก็เลยแอบถอยไปในจังหวะที่ชุลมุน ส่วนผิงกูก็เหมือนกันอุตส่าห์หนีออกมา ดันมาเจอคนจากวังบุปผาอีก นางกลัวว่าฮวยบอกขวยเนี่ยจะจำนางได้
跟踪他们
ก็เลยแอบชิ่งไปเหมือนกัน ส่วนฮวยบอกขวยเขาก็มาตามหาเซียวฮื่อยีนั่นแหละ พอดีว่าไปเจอ5คนนี้ทำลับๆล่อๆอยู่ ก็เลยแอบตามมา ไอ้5คนนี้ก็เลยลงมือนะฟาดแส้ใส่ฮวยบอกขวย แต่ว่าพอเจอวิชาบุปผาต่อหยก ไอ้แส้เหล่านั้นมันก็สะท้อนไปโจมตีที่ตัวเอง พอเห็นวิชาเนี้ยพวกนั้นก็ดูออกว่าเป็นคนจากวังบุปผา แล้วมันก็รู้ตัวว่าสู้ไม่ได้แน่ๆ ก็เลยกินยาฆ่าตัวตายเลย เซียวยีก็งงเฮ้ยทำไมต้องฆ่าตัวตายด้วยฮวยบอกขวยก็เลยอธิบายให้ฟังว่าคนพวกนี้เป็นลูกน้องของราชาหนู หัวหน้าของกลุ่ม12นักสัตว์
乌鸦门下士，
ที่มันฆ่าตัวตายก็เพราะว่า
打不过别人的时候就扶助自己，
กฎของพรรคมันเนี่ย ถ้าสู้แล้วแพ้จะต้องฆ่าตัวตาย
如果不自杀的话，
ไม่งั้นกลับไปเนี่ยจะเจอทรมานยิ่งกว่าตาย
回到乌鸦宫会死。
และที่ฮวยบอกขวยรู้เรื่องนี้ก็เพราะว่าประมุขวังบุปผาได้เตือนเขาไว้
这是乌鸦门的规矩。
ว่าออกท่องยุทธจักรเนี่ยให้ระวังอยู่2คน ก็คืออี่นำเทียนกับราชาหนู
这些人看起来都是他的弟子。
หลังจากความวุ่นวายผ่านพ้นไปเซียวยีหันไปไม่เจอกังแยงนึ่งก็เซ็งเลยนะเพราะว่ามันเอาตัวม่อยงก้าวไปด้วย
一定是江月老亲把
แล้วไหนจะผิงกูอีกอยู่ในถ้ำฝ่าความเป็นตายด้วยกันมาตั้งนานตั้ง3วัน จะไปเนี่ยไม่บอกไม่กล่าวกันเลย ส่วนจอมพนันเนี่ยเขาก็มาเตือนเซียวยีว่า
别怪我没提醒你，
ผู้12นักสัตว์เนี่ยมันโด่งดังมาได้ก็เพราะว่าราชาหนูนั่นแหละ
往后你要面对的
พลังฝีมือของมันให้เอาอีก11คนเนี่ยมารวมกันก็ยังเทียบมันไม่ติด
十二丞相在江湖中之所以有这么大的名气，
ได้ข่าวว่าเมื่อ 20ปีก่อน
那都是因为魏无涯。
มันไปปะทะกับวังบุปผา แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
不说别人，
ก็เลยไปหลบซ่อนเพื่อรักษาตัวแล้วก็ฝึกวิชา
那也够我们头疼了几日。江湖上
ตอนนี้มันน่าจะเก่งกว่าเดิมขึ้นไปอีก
最最挫伤，
เซียวฮื่อยีก็ฟังไว้แต่ว่าตัวเขาก็ไม่ได้กังวลนะ
说起来疗伤的。不过
เพราะว่าเขาเองก็มั่นใจในพลังฝีมือของตัวเองในตอนนี้
这已经是快20 年前的事了。也有人说，这个魏无涯自创了一种神秘的
รวมถึงเรื่องสติปัญญาเนี่ยเขาก็ไม่แพ้ใคร แล้วเขาก็นึกได้เรื่องหนึ่งก็เลยฝากให้จอมพนันเนี่ยเอาเงินไปคืนเศรษฐีตวน โดยบอกว่าเศรษฐีตวนชอบกัดจิ้งหรีดมาก ท่านลองไปท้าพนันกับมันดูสิ พอได้ยินคำว่าพนันเท่านั้นแหละจอมพนันก็ยินดีจะไปให้เป็นอย่างยิ่ง ส่วนผิงกูตอนนี้นางก็เป็นอิสระแล้วจะไปที่ไหนก็ได้ แต่ว่านางก็เหมือนนกน้อยในกรงทอง พอเป็นอิสระก็ไม่รู้จะไปที่ไหนเหมือนกัน นางอยู่ในวังบุปผามาตั้งแต่เด็ก เรื่องราวทางโลกเนี่ยนางแทบจะไม่รู้อะไรเลย แต่อย่างหนึ่งที่นางรู้แน่ๆในตอนนี้ก็คือนางหิวมากๆ ไม่ได้กินอะไรมา3วันแล้ว ก็เลยรีบเข้าเมืองไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
你给我来一盘溜肉饭，
ตอนนางอยู่ในวังเนี่ยถึงทุกอย่างจะดูเข้มงวด
一碟刀上鱼，一只栗子烧鸡，再要半只火腿，
แต่ว่าเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอาหารเนี่ยเลิศหรูทั้งนั้น
加多少蒸？
ดังนั้นนางก็เลยสั่งแต่อาหารที่มันเลิศหรู
再来一小份。
แต่ปัญหาคือนางไม่มีเงินจ่าย ผู้คนแถวนั้นก็มองกันใหญ่เลยว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้อะไรเนี่ย ท่วงท่าดั่งฮองเฮา แต่สารรูปดุจขอทาน คือเสื้อผ้าเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะหรูนะ แต่ว่ามันทั้งขาดทั้งมอมแมม อย่างกับไปติดถ้ำมา3วัน แถมสั่งอาหารซะหรูเชียวแต่ไม่มีเงินจ่าย สักพักก็มีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วย ก็คือกังเง็กนึ่งนั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยมันติดตามนางมาสักพักหนึ่งแล้ว มันรอจังหวะที่นางย่ำแย่ที่สุดค่อยออกมาช่วยเหลือ มันรู้ว่าผู้หญิงเนี่ยยอมตายดีกว่ายอมอับอายขายหน้า ก็เลยออกมาแก้หน้าให้บอกว่าคุณหนูครับนายท่านบอกว่าท่านลืมเงินไว้ ให้ข้าน้อยเอามาให้ ผิงกูก็รอดตัวไปนะก็เลยได้กินสมใจ จากนั้นกังเงนึ่งก็ตามดูแลนะ มันเป็นคนฉลาด มันรู้วิธีที่จะเอาชนะใจผู้หญิงเป็นอย่างยิ่ง ส่วนผิงกูเนี่ยก็ไม่รู้อะไรเลยโรงเตี๊ยมคืออะไรนางยังไม่รู้เลย ดังนั้นค่าโรงเตี๊ยมก็เป็นกังเงนึ่งออกให้ แถมมันยังรู้ใจว่าตอนนี้สิ่งที่นางต้องการที่สุดก็คือได้เปลี่ยนชุด ก็เลยส่งชุดมาให้ พอตกกลางคืนมันก็ขอเข้ามาคุยด้วย นางจะไล่ไปก็เกรงใจ เพราะว่ามันจ่ายให้ทั้งค่าห้องค่าชุด กังเงนึ่งเนี่ยเขารู้นิสัยผู้หญิงดีว่าชอบทำตรงข้าม ก็เลยพยายามบอกนางว่าอย่าดื่มเยอะ
多谢公子。
นางเลยยิ่งดื่ม ยิ่งดื่มก็ยิ่งเมา พอเมาก็เสร็จละทีนี้ คืนนั้นกังเงนึ่งก็ได้ตั้มตั้มสบายแห่ ตื่นเช้ามานางรู้ตัวว่าเสียตัวแล้วก็ร้องกรี๊ดโมโหมากเลย แต่ว่ากังเงนึ่งเนี่ยก็ร้องไห้แล้วก็ขอโทษ ใครๆเนี่ยก็บอกว่าผู้หญิงมีน้ำตาเป็นอาวุธ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าน้ำตาผู้ชายก็ใช้ประโยชน์ได้ และหนึ่งในคนที่รู้ก็คือกังเงกนึ่ง ผิงกูผู้อ่อนต่อโลก เมื่อมาอยู่ต่อหน้าชายหน้าตาดีคารมคมคาย เอาใจผู้หญิงเก่ง แถมเสียตัวให้มันไปแล้ว นางจะทำอะไรได้ นอกจากต้องติดตามมันไปแล้วก็เป็นทาสรักของมัน ก็ถือว่าเป็นกรรมของผิงกู แต่ว่าก็เป็นบุญของม่อยงก้าว เมื่อมีคนมาให้ตั้มๆแทน นางจึงยังรักษาความบริสุทธิ์ไว้ได้ กลับมาที่เซียวฮื่อยีกับฮวยบอกขวย จริงๆแล้วฮวยบอกขวยเขาไม่ได้หนีอี่นำเทียนมานะ คือเขาอยู่ด้วยกันหลายวัน อี่นำเทียนก็มั่นใจว่ามันจะไม่หนี ก็เลยไม่ได้ควบคุมตัวไว้ ก็บอกว่าจะไปไหนก็ได้ แต่ว่าให้ไปเจอกันที่เมืองข้างหน้า เซียวฮื่อยีก็เลยจะไปด้วย แต่พอดีเดินๆอยู่เนี่ยเขาเจอร่องรอยรหัสลับของพวกคนโฉด ก็เลยให้ฮวยบอกขวยเนี่ยล่วงหน้าไปก่อน ส่วนเขาเนี่ยจะไปหาพวกคนโฉด พอไปเจอกันเนี่ยพวกคนโฉดก็ขอให้เขาทำงานให้อย่างหนึ่ง ก็คือให้ไปหาตัวล้อก้าวกับล้อซามาให้หน่อย เซียวยีก็เลยไปหลอกล่อมาให้ แล้วพวก5คนโฉดเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้ว2คนเนี้ยก็อยู่ใน10คนโฉดดังนั้นนอกจาก5คนโฉดเนี่ยที่เป็นอาจารย์ของเซียวฮื่อยีก็จะมีเซียวมี่มีมีจองพนันมีอีกคนนึงชื่อว่าแปะไคซิมบวกกับอีก2คนเนี้ยก็จะครบ10พอดี ซึ่งไอ้2คนเนี้ยมันเคยขโมยเอาสมบัติของ5คนโฉดนี้ไปพวกนี้ก็เลยจะมาตามทวง ระหว่างคุยกันอยู่มนุษย์กินคนลีตัวฉุยก็บอกว่าเซียวฮื่อยีไปช่วยซื้อเหล้ามาให้หน่อยซึ่งเซียวฮื่อยีก็รู้ว่าเขาไม่อยากให้อยู่ฟังแล้วก็จริงตามนั้นเพราะว่าสมบัติที่ว่าเนี่ยความจริงแต่เดิมมันไม่ใช่ของ5คนโฉดนี้แต่เดิมมันเป็นของกังปังพ่อของเซียวฮื่อยี พวกนี้ก็บังคับให้ลอก้ากับลอซาเขียนแผนที่ที่มันไปซ่อนสมบัติไว้จากนั้นก็จับมันทรมานด้วยการกรีดเป็นแผลแล้วก็เอาน้ำผึ้งเนี่ยมาทาแล้วก็จะปล่อยให้พวกมดแมลงเนี่ยมากัดกินจนตายเซียวยีกลับเข้ามาเนี่ยก็เห็นว่า5คนโฉดเนี่ยกำลังจะออกไปแล้วพวกมันบอกว่าเซียวยีเนี่ยไม่ต้องตามไป เซียวยีก็ไม่ได้อยากจะตามไปอยู่แล้วก็เลยเข้ามาในบ้านก็เห็นสภาพของลอก้ากับลอซากำลังทรมานอย่างมากก็รู้สึกสงสารนะแล้วก็คิดในใจว่าผู้คนโฉดเนี่ยยังไงก็เป็นคนโฉดจริงๆนั่นแหละตอนเขาเด็กๆเนี่ยเขาไม่ทันได้คิดอะไรแต่ว่าหลังจากออกมาท่องยุทธจักรสักพักใหญ่เขาได้เรียนรู้หลายๆอย่างก็เลยมานั่งคิดว่าทำไมเราถึงจะต้องเป็นอย่าง5คนโฉดนี้ด้วย ทำไมเราไม่เป็นอย่างอี่นำเทียนล่ะเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงอยากรักก็รักอยากแค้นก็แค้นมีศัตรูเนี่ยก็บุกไปท้าประลองตรงๆเลยไม่ใช่เอาแต่ใช้แผนอุบายต่างๆนานาก่อกวนไปเรื่อย จากนั้นเขาก็ไปเอาน้ำเนี่ยมาช่วยสาดล้อก้าวล้อซาเพื่อให้หายทรมาน พวกล้อก้าวล้อซาเห็นเซียวยีมาช่วยก็เลยบอกความจริงว่าแผนที่ที่เขียนให้เนี่ยมันเป็นของปลอมล่อไปหาชายคนหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดนั่นคือราชาหนู ก็คือพวกมันรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องตายก็เลยออกอุบายให้5คนโฉดเนี่ยไปหาที่ตายด้วย แล้วสักพักล้อก้าวล้อซาก็สิ้นใจตายไปเซียวยีก็เป็นห่วง5คนโฉดนั้นจะตามไปช่วยแต่ว่าต้องไปบอกหวยบอกหวยก่อน ตัดภาพไปที่กลางเง็กนึ่งมันก็ไปเจอกับพวกสมุนของหอนางโลมหรือจริงๆก็คือสมุนของพวกราชาหนูนั่นแหละพวกนั้นก็ทวงว่าไหนละเงินไหนละแม่นางเมิ่ง กางเง็กนึ่งไม่ยอมบอกก็เลยเกิดการต่อสู้ขึ้นซึ่งกางเง็กนึ่งเนี่ยเขาใช้วิชาของสำนักบูตึง ก็คือว่าในคัมภีร์ที่เขาได้มาจากวังใต้ดินเนี่ยมันเป็นแก่นแท้ของวิชาฝีมือทุกค่ายสำนักดังนั้นเขาก็เลยใช้วิชานี้เป็น แล้วก็ใช้ได้ดีซะด้วย สักพักมีคนมาช่วยกลับเป็นอี่นำเทียนคือเขาเห็นว่ามีคนโดนรุมก็เลยมาช่วยกางเง็กนึ่งก็เลยบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นศิษย์ของบูตึงอี่นำเทียนก็ไม่ได้สงสัยอะไรเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้เขาก็เห็นกับตาว่าไอ้คนเนี้ยมันใช้วิชาของบูตึงจริงๆแถมใช้ได้อย่างยอดเยี่ยมขนาดนี้ต้องเป็นศิษย์เอกของสำนักแน่ๆศิษย์คนอื่นๆหรือว่าคนนอกสำนักเนี่ยถ้าจะมาแอบอ้างไม่มีทางจะใช้ได้สมบูรณ์เท่านี้ เขาก็เห็นว่าเด็กหนุ่มเนี่ยมีฝีมือดีก็ถูกใจ ก็เลยบอกว่าเขานัดพบกับฮวยบอกขวยอยากจะให้จอมยุทธรุ่นใหม่เนี่ยได้มาเจอกันแน่นอนว่าการแงนึ่งเนี่ยไม่อยากจะเจอก็เลยบอกไปว่าเขาเจอลูกสาวตระกูลม่อยงชื่อว่าม่อยงก้าวกำลังบาดเจ็บตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ในโรงเตี๊ยมก็เลยขอไปดูแลนางก่อนอี่นำเทียนก็เลยขอตามไปด้วย ทางฝั่งฮวยบอกขวดเขาก็มารอในเมืองที่ได้นัดกับอี่นำเทียนไว้สักพักเซียวฮื่อยีก็ตามมา ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยปรึกษากันอยู่ผิงกูเนี่ยแอบมาเจอเข้านางรู้ว่าเซียวฮื่อยีเนี่ยเป็นศัตรูกับกังเง็กนึ่งถึงนางจะแค้นกังเง็กนึ่งที่ทำกับนางแต่พอรู้ว่ามันจะมีภัยนางก็อดเป็นห่วงไม่ได้ก็เลยรีบมาแจ้งข่าว ทางฝั่งอี่นำเทียนเนี่ยเขาก็มาดูอาการของม่อยงก้าวแล้วก็บอกว่านางเนี่ยถูกสกัดจุดใบ้เป็นเวลานานเกินไปหากว่าคลายจุดทันทีนางอาจจะต้องใช้เวลาพักฟื้นเป็นเดือน ทางที่ดีเนี่ยเขาจะถ่ายทอดพลังเข้าไปให้เพื่อกรุยชีพจรก่อน
他的穴道还不能立刻解开。你说的很对，
โชคดีของนางที่มีทั้งข้าและมีทั้งเจ้าอยู่ที่นี่
他的气息。
ตอนกรุยชีพจรเนี่ยมันจะหยุดกลางคันไม่ได้ดีที่มีเจ้าคอยคุ้มครองอยู่
女人不会再活下让他自己将。
หากว่าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ศิษย์เอกของบูตึงเราก็คงไม่ไว้ใจ จากนั้นเขาก็ลงมือช่วยเหลือม่อยงก้าว กังเง็กนึ่งเห็นว่าอี่นำเทียนเนี่ยกำลังทุ่มเทพลังรักษาม่อยงก้าวก็ถือว่าเป็นโอกาสเหมาะเลยตัดสินใจลงมือ ด้วยพลังฝีมือของเขาตอนนี้บวกกับการที่อี่นำเทียนไม่ได้โคจรพลังป้องกันตัวเองเลยฝ่ามือนี้มันควรจะฟาดเขาตายแต่กลับเป็นกังเง็กนึ่งที่กระเด็นออกไปส่วนฝั่งอี่นำเทียนเองก็บาดเจ็บไม่น้อยเหมือนกันเขาก็เดินมากำลังจะลงมือกับกังเง็กนึ่งจังหวะนั้นผิงกูเข้ามาพอดีกังเง็กนึ่งก็เลยรีบบอกให้นางช่วยนางก็ไม่ทันคิดอะไรนะก็ซัดฝ่ามือออกไปก่อนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ปรากฏว่าอี่นำเทียนน่ะที่บาดเจ็บอยู่แล้วก็เลยล้มลงผู้เสี่ยวยีได้ยินก็เลยรีบขึ้นไปดูกังเง็กนึ่งเห็นว่าอี่นำเทียนเนี่ยล้มลงไปแล้วก็เลยเข้าไปเฉลยว่าเขาไม่ใช่ศิษย์ของบูตึงเขาคือลูกชายของกังเปียเฮาะจากนั้นก็จะลงมือฆ่าแต่ว่าผิงกูเนี่ยยั้งไว้ก่อนนางบอกว่าเซียวยีเนี่ยกำลังจะมาให้รีบไปพอพวกเซียวยีมาถึงก็พบแต่อี่นำเทียนซึ่งนอนจมกองเลือดอยู่สภาพก็ล่อแร่ใกล้ตายแล้ว เซียวยีก็เลยถามว่าเป็นฝีมือใครเขาก็บอกว่าเป็นกังเง็กนึ่งเซียวยีก็โกรธมากเลยแล้วก็บอกว่าผู้อาวุโสไม่ว่าท่านจะเป็นใครข้าจะแก้แค้นให้ท่านฮวยบอกขวดก็งงสิใครอะไรล่ะก็นี่อี่นำเทียนไงแต่ว่าอี่นำเทียนก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าเราคิดว่าจะตบตาคนทั้งโลกได้แต่กลับตบตาเจ้าไม่ได้ที่แท้คนนี้ไม่ใช่อี่นำเทียนตัวจริงเขามาเฉลยว่าเขาเป็นสหายของอี่นำเทียน ฉายาวีรบุรุษฟ้าทักษิณเป็นยอดฝีมือคนหนึ่งแต่ว่าเมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ยเขาได้พ่ายแพ้กับราชาหนูเขาก็เลยเสียใจแล้วก็ถอนตัวออกจากยุทธภพ ซิวยีก็เคยได้ยินชื่อนี้มาจากอาจารย์ของเขาจากนั้นเขาก็เดาเรื่องราวทั้งหมดได้ ก็คืออี่นำเทียนเนี่ยเขาฟื้นมาแล้วแต่ว่าพลังฝีมือเนี่ยมันยังไม่กลับคืนเขากลัวว่าวิชาของเขาเนี่ยจะสูญหายก็เลยถ่ายทอดให้กับเพื่อนรักเพื่อให้มาสยบความวุ่นวายในยุทธจักร แต่ว่าด้วยศักดิ์ศรีของวีรบุรุษฟ้าทักษิณเขาย่อมจะไม่อาศัยวิชาของอี่นำเทียนมาสร้างชื่อกับตัวเองบวกกับการที่ว่าถ้าจะสยบพวกคนโฉดที่ออกมาจากหุบเขาไม่ให้ก่อความวุ่นวายมีแต่จะต้องใช้นามของอี่นำเทียนเข้าข่ม ก็เลยตกลงกันว่าจะให้เป็นตัวแทนของอี่นำเทียนไปเลยแล้วก็ให้ท่านอาหมอเนี่ยช่วยปลอมแปลงใบหน้าให้ จากเดิมเนี่ยเขาก็มีรูปร่างหน้าตาคล้ายอี่นำเทียนอยู่แล้ว พอตั้งใจปลอมแปลงเนี่ยก็ไม่มีใครดูออก แต่ที่เซียวฮื่อยีดูออกก็เพราะว่าตอนที่เจอกันครั้งแรก เขากลับไม่ถามถึงอาหมอเลย และอี่นำเทียนเนี่ยฝ่าความทุกข์ทรมานมา10 กว่าปี ทั้งบุคลิกท่าทางและนิสัยใจคอ ไม่น่าจะกลับมาดุจเดิมแบบนี้ มันก็เลยดูผิดปกติ สิ่งที่เซียวยีคาดเดามานี้ก็ถูกต้องทั้งหมด อี่นำเทียนตัวปลอมได้ยินก็โอเคสบายใจแล้ว แล้วเขาก็สิ้นใจไป ชายคนนี้ตราบจนสิ้นลมหายใจ เขาก็ยังคงรักษาคำพูด เขาไม่ได้บอกกับเซียวฮื่อยีว่ากังเป่ฮอคือกังคิม เซียวฮื่อยีก็เอาศพของเขามาฝังแล้วก็บอกกับฮวยบอกขวยว่า เขาจะต้องไปช่วยคนโฉดที่ถูกหลอกให้ไปหาราชาหนู ถึงเขาจะรู้ว่าพวกคนโฉดเนี่ยไม่ใช่คนดีอะไรนัก แต่ก็ชุบเลี้ยงเขามา ยังไงก็ต้องไปช่วย ส่วนฮวยบอกขวยก็บอกว่าเขาจะกลับวังบุปผา ไปถามให้รู้เรื่องว่าทำไมจะต้องให้ฆ่าเซียวฮื่อยีด้วย ทั้งคู่ก็เลยแยกกัน ซึ่งกังเง็กนึ่งเนี่ยก็แอบได้ยินทั้งหมด ตัดภาพไปที่กางเป่ฮาะเขากำลังฝึกวิชาจากคัมภีร์เล่มหนึ่งอยู่ หน้าปกคัมภีร์เขียนว่าพลังอาภรณ์วิวา จากนั้นก็มีคนมาแจ้งข่าวว่าเจอกังเง็กนึ่งแล้ว เขาก็เลยเดินทางไปหาลูกชายเขา พยายามจะปรับความเข้าใจกัน แน่นอนว่ากังเง็กนึ่งเนี่ยรับไม่ได้ เขาโดนพ่อแท้ๆเนี่ยตัดแขนแล้วก็ขับไล่ออกมา เขาทั้งโกรธทั้งเสียใจ กังเป่ฮอก็เลยโยนกระบี่มาปักบนพื้น บอกว่าหากว่าเจ้าแค้นข้าก็สังหารข้าซะ ซึ่งกังเง็กนึ่งเนี่ยก็ทำไม่ลง ในที่สุดก็เลยยอมคืนดีกัน ทั้งคู่ก็ตกลงกันว่าศัตรูที่แท้จริงของเราก็คือซีฮื่อยีกับฮวยบอกขวยต่างหาก กังเง็กนึ่งก็เลยเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังว่าอี่นำเทียนน่ะเป็นตัวปลอม กังเปียฮอถึงได้เข้าใจว่าทำไมวันนั้นอี่นำเทียนถึงจำเขาไม่ได้ ส่วนเซียวฮื่อยีเนี่ยก็กำลังจะไปหาราชาหนู กังเปียฮอก็บอกว่าเขาจะใช้ประโยชน์จากราชาหนูเนี่ยแหละกำจัดทั้งฮวยบอกขวยและเซียวฮื่อยี กลับมาที่เซียวฮื่อยีตอนนี้เขาก็เดินทางมาถึงถิ่นของราชาหนูและ ปรากฏว่าเห็นสาวชุดขาวคนหนึ่งลอยผ่านไปอย่างไวเลยไวมากๆ ก็เลยวิ่งตามไป สักพักนางตะโกนบอกว่าเจ้าเด็กน้อยมาที่นี่ไม่กลัวตายเหรอ ถ้าข้าลงมือเนี่ยเจ้าตายไปแล้วเซียวยีก็เลยบอกเอาเลยอยากลงมือก็ลงมือเลย แต่ว่านางก็ยังนิ่ง เซียวยีก็ดูออกว่าในเมื่อเจ้าไม่กล้าโผล่มาเนี่ย แปลว่าเจ้าอาจจะไม่ได้มีวรยุทธ์เลย นางก็ถามว่ารู้ได้ยังไง เซียวยีก็บอกว่าเขารู้จักคนที่มีวิชาตัวเบาเป็นเลิศอยู่2คน หนึ่งคืออาจารย์ของเขา อีกคนหนึ่งคือแมงมุมดำ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเทียบเจ้าไม่ได้เลย ซึ่งถ้าเจ้าเร็วขนาดเนี้ย น่าจะไม่ใช่มนุษย์แล้ว อาจจะเป็นเทพธิดามากกว่า นางก็บอกว่าไม่ต้องมาหยอดเลย ลูกเล่นของเจ้าเนี่ยมันหลอกได้แค่เฉพาะสาวๆที่ไม่รู้ภาษา เซียวยีก็บอกว่ายังพูดไม่จบ เทพธิดาอะไรมาอยู่ในรูหนู ได้ยินว่าพวกของราชาหนูเนี่ยเก่งในเรื่องของกลไก วิชาตัวเบาที่เจ้าใช้เมื่อกี้คงจะเป็นกลไกอะไรสักอย่างสินะ นางก็ประหลาดใจ ปกติแล้วไม่เคยมีใครดูออก แต่ว่าชายคนนี้กลับดูออก นางก็บอกว่าหากอยากหาที่ตายนางก็จะบอกทางให้เซียวยีก็เดินไปตามทางที่นางบอก ระหว่างทางก็เจอกับสัญลักษณ์ที่พวกคนโฉดเนี่ยทิ้งไว้ พอเดินต่อไปก็เจอทางเข้า ข้างในเนี่ยมันเต็มไปด้วยกลไกกับดักมากมาย แต่ด้วยพลังฝีมือของเขาตอนนี้จึงสามารถผ่านทุกกับดักมาได้ ข้างในถ้ำเนี่ยตกแต่งอย่างหรูหรา พอไปถึงห้องโถงใหญ่ ก็มีชายหน้าตาประหลาดคนหนึ่งนั่งรถเข็นโผล่มาจากทางลับ เขาคนนั้นก็คือราชาหนูผู้นำเหล่า 12 นักษัตรนั่นเอง เอาแหละเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามต่อในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ไปแล้วสวัสดีครับ